ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AUTOSMARTPHONE วันนี้เรามีการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของตำนานมือถือที่ทุกคนรัก Nokia 1100 แต่ในปี 2026 มาพร้อมพลังใหม่ในรูปแบบของ Nokia 1100 5G สมาร์ทโฟนสุดแกร่งที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ใครจะเชื่อว่าโทรศัพท์ปุ่มกดในตำนานที่เคยเป็นขวัญใจของชาวไทย จะกลับมาอีกครั้งในยุค 5G ด้วยดีไซน์ที่คงเอกลักษณ์เดิมไว้แต่เสริมความทันสมัยขึ้นหลายระดับ ตัวเครื่องยังคงความแข็งแรงทนทานใช้งานง่าย และที่สำคัญคือรองรับเครือข่าย 5G เต็มรูปแบบ หน้าจอของ Nokia 1100 5G อัปเกรดเป็นจอ AMOLED ขนาด 3.2 นิ้ว ความละเอียด HD บวกพร้อม Gorilla Glass Victus ที่กันรอยได้ยอดเยี่ยมใช้งานกลางแดดได้ดีเยี่ยมส่วนคีย์แพดก็ออกแบบให้มีแสง backlit ใช้งานกลางคืนได้สะดวก ภายในเครื่องขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 7 Gen 3 ร่วมกับ RAM 6 GB และความจุภายใน 128 GB เพิ่ม microSD ได้ถึง 1 TB ให้คุณใช้งานได้ทั้งโซเชียลแอปแชทและมัลติมีเดียได้สบายๆ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่มือถือปุ่มกดธรรมดา แต่คือ smart feature phone ตัวแรง กล้องถ่ายรูปก็น่าสนใจมากมาพร้อมกล้องหลังความละเอียด 50 MP Sensor Size รองรับ AI Scene Detection ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 MP สำหรับสายวิดีโอคอลหรือถ่ายเซลฟี่ก็ถือว่าเพียงพอ ระบบปฏิบัติการเป็น Nokia LiteOS เวอร์ชันใหม่ที่พัฒนาเองใช้งานง่ายลื่นไหลและประหยัดพลังงานพร้อมแอปพื้นฐานอย่าง YouTube Facebook Lite WhatsApp และยังสามารถโหลดแอปเพิ่มจาก Nokia Store ได้ด้วย หนึ่งในไฮไลท์ของ Nokia 1100 5G คือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้นานถึง 4 วันในการใช้งานทั่วไปรองรับชาร์จเร็ว 33W USB-C อีกด้วยเรียกได้ว่าใช้งานยาวนานแบบไม่ต้องพก power bank ให้เหนื่อย และแน่นอนความแข็งแกร่งก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของโนเกียเครื่องนี้ผ่านการทดสอบการตกกระแทกจากความสูง 2 เมตรแอร์และกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP68 ไม่ว่าจะลุยฝนหรือทำตกพื้นก็ยังใช้งานต่อได้สบายๆ เรื่องเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพงสเตอริโอคู่ เสียงดังชัดพร้อมระบบเสียง OZO Audio ทำให้ฟังเพลงหรือดูวิดีโอเพลิดเพลินยิ่งขึ้น และยังมีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับสายอนาล็อกอีกด้วย Nokia 1100 5G เปิดตัวมาพร้อมสีสุดคลาสสิกอย่าง สีดำด้านสีเงินและสีฟ้าไอซ์โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 3,999 บาทเท่านั้นรับประกันศูนย์โนเกียนานถึง 18 เดือน บอกเลยว่าหากคุณคิดถึงความเรียบง่ายของมือถือในอดีต แต่ยังอยากได้ฟังก์ชันล้ำยุคในราคาจับต้องได้ Nokia 1100 5G คือคำตอบที่ใช่ทั้งสำหรับวัยรุ่น ผู้สูงอายุหรือแม้แต่มือถือเครื่องสำรองสุดทนทาน